กุยบุรี hotel resort ราคาแค่พันห้าเท่านั้นมีอาหารเช้าด้วย เป็นรีสอร์ทที่อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีสระว่ายน้ำใหญ่มากทุกคนลองดู ว่ายไปกลับนี่มีหอบมีแหก มีโซนสำหรับเด็กให้ว่ายน้ำได้ด้วย ที่นี่พนักงานใจดีและต้อนรับดีมากๆ ใครที่ต้องการพักผ่อน หนีจากชุมชนเมือง มาพักผ่อนที่ทะเลที่กุยบุรี hotel resort ได้บรรยากาศดีมาก บุฟเฟ่อาหารเช้าก็ดี มีเซตให้เลือก สามสี่ แบบ ส่วนเราเน้นอเมริกันสไตล์ ไข่ดาวไส้กรอกสามารถขอเพิ่มได้ด้วย ใครสาย healthy ไม่ชอบทานมื้อเช้าเยอะ สามารถมาจัดกันได้เลย ที่นี่หาดเงียบสงบไม่วุ่นวาย สามารถสูดอากาศให้เต็มปอด เดินเที่ยวทะเลลงไปเล่นน้ำได้อย่างสบายใจเฉิบได้เลย สองใบเทามีทอน